<laughs> วันนี้วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2025 นะครับ วันนี้คือวันที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยกุนซือใหญ่อย่าง รูเบน อโมริมเนี่ย เรียกลูกทีมมารายงานตัว เรียกผู้เล่นชุดปัจจุบันของปีศาจแดงนะครับ มารายงานตัวก่อนที่จะ เดินทางไปทัวร์ USA ในช่วง pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ แต่จนแล้วจนรอดนะ <laughs> ป่านนี้ ก็ยังได้ผู้เล่นใหม่มาเสริมทัพเพียงแค่1อัตราเท่านั้นเอง นั่นก็คือ มาเตอุส คุนย่านะครับ ส่วนคนอื่นๆที่ มีข่าว มันก็ยังเป็นข่าวอยู่ เป็นข่าวรายวันนะเป็นข่าวอยู่เป็นข่าวต่อ ไม่ลงตัวไม่ สะเด็ดน้ำ ไม่เซ็นสัญญาไม่เปิดตัวไม่ breaking ไม่ here we go สักทีว่างั้นเถอะ นะ ขณะที่แมนยูเนี่ย ได้ผู้เล่นใหม่มาเสริมทัพเพียงแค่คนเดียว ไปดูทีมอื่นๆนะฮะเห็นแล้วก็โอ้มองเขาตาละห้อยเลย ขอบตาร้อนเผาๆอีกต่างหาก พวกพี่ๆเขาก็เสริมทัพกันนะครับ แมนซิตี้เขาก็จะเอาคืนให้ได้เขาก็เสริมทัพกันแบบสนุกสนานเลย เช่นเดียวกับเชลซีของเสี่ยต๊อดนะโอ้โห เสริมทัพมาจนมานั่งสำรองเนี่ย ไม่น่าจะพอแล้วก็ล่าสุดครับ อาร์เซนอล <laughs> อาร์เซนอลนะครับ ล่าสุด คนข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายตัวนะด้านตลาดลูกหนังเนี่ย ทั้งเดวิดออนสตีนนะครับแห่งสำนัก The Athletic แล้วก็ Here We Go นะครับซึ่งก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงมากทั้งสองเจ้าเนี่ย เขารายงานตรงกันนะครับว่าณจุดนี้ วิกตอร์ เยเคเรสครับ กับอาร์เซนอล ตกลงเงื่อนไข สัญญาส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนศรีหนาถปืนใหญ่ นะครับสัญญาส่วนตัวเนี่ยเงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือนะฮะเรื่องค่าตัวระหว่าง อาร์เซนอลกับ สปอร์ติ้งลิสบอนเท่านั้นเองว่าจะตกลงราคากันได้ที่เท่าไหร่ ก็คาดว่านะครับคาดว่า น่าจะตกลงกันได้ที่ราคา ราวๆ70 ล้านปอนด์ คิดแล้ว ก็มันสะท้อนใจยังไงชอบกลเพราะว่า วิกตอร์ เยเคเลสเนี่ยนะครับเป็นเด็กปั้นที่รูเบน อาโมริมเนี่ย ปลุกเสกขึ้นมาโดยตรงเลยทีเดียว เมื่อ2ฤดูกาลก่อนเนี่ย ไปซื้อมาจากโคเวนทรีนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ ฤดูกาลแรกก็คว้ารางวัลดาวซันโวเลยช่วยให้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสได้สำเร็จนะครับฤดูกาล 2023-2024 ยิงในลีกสูงสุดของ ลีกโปรตุเกสไป 29 ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วรูเบน อโมริมช่วงแรกก็ คุมสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ ก่อนที่จะย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อนะครับเขาก็ ไม่ได้หนีบ ลูกรักคนนี้มาด้วยก็ ยังอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไปก็กระหน่ำไปอีก 39 ประตูในลีกสูงสุดของโปรตุเกสสิริรวมนะครับ2ฤดูกาลที่ผ่านมาเอาเฉพาะในลีกสูงสุด ของ แดนขนมฝอยทองเนี่ย เยเคเลสลงเล่นไป 66 นัด ยิงได้ 68 ประตูโอ้โห <laughs> แต่สุดท้ายนะเขาไม่เลือกที่จะมาอยู่กับเจ้านายเก่าอย่างรูเบน อโมริมเขาไม่ยอมขายวิญญาณให้ปีศาจแดง เหตุผลสำคัญเพราะว่า เขาอยากจะไปเล่นในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ย ตอบสนอง เรื่องนี้ได้แล้วก็พอมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยแน่นอนว่าทีมจะแข็งแกร่งขึ้นมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้ต่อขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกท่านสละเวลาเล็กน้อย ฟังผมสักนิดนึงนะฮะสิ่งที่ผมกำลังจะโชว์ทุกท่านอยู่นี่ฮะโอ้โห KAÏ Grooming นะฮะอยู่ในแพ็กเกจที่สวยงามหรูหราดูดีมีชาติตระกูลนะครับนี่ KAÏ Grooming ถามว่านี่มันคืออะไรเอาไว้ ตัดผมหรือเปล่าเหมือนปัตเตอร์เลียนไม่ใช่นะครับนี่คือที่โกนขนน้องชายนี่นะครับถามว่าเอ้าแล้วทำไมต้องโกนขนน้องชายด้วยล่ะพี่บูอ้าวบางคนเนี่ย นะฮะขนมันรกลุงลังหยิกหย่อยยิ่งกับฝอยขัดหม้อนะฮะมันเหมือนกับ ผัดกระเพรากรอบเหมือนสาหร่ายไม่ไหม้นะฮะเพราะฉะนั้นใช้ KAÏ Grooming เนี่ย ตกแต่งมันนะฮะมันเข้ารูปเข้าทรงมันก็จะดูดีที่สำคัญนะครับมันไม่เป็นแหล่งที่หมักหมมเชื้อโรคนะฮะและบ้านเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าอากาศร้อนอบอ้าวโชกชุ่มเลยทีเดียวเวลาออกไปทำงานนะฮะโดยเฉพาะยิ่งใครที่อยู่กลางแจ้งต้องเดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่นะครับตรงนั้นมันก็จะอับชื้นเพราะฉะนั้นใช้ KAÏ Grooming เนี่ย เล็มขนตัดขนของน้องชายทำให้มันดูสะอาดสะอ้านมันก็จะปลอดจากเชื้อโรคและที่สำคัญ KAÏ Grooming เนี่ยเขามีเทคโนโลยี SafeTech เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโกนเนี่ย ไม่บาดแน่ๆนะครับไม่บาดแน่ๆแถม สามารถเอาไปล้าง ทำความสะอาดได้อีกต่างหาก กันน้ำ 100% แต่มีไอ้เจ้าตัวนี้แล้วมันยังไม่ครบสูตรครับ นะมีเครื่องโกนขนน้องชายแล้วก็ต้องมีที่ล้างน้องชายด้วยนะฮะนั่นคือ KAÏ Cleanser ไอ้สัตว์นะฮะมีสองแบบเลยทีเดียวนะอันนี้เขาเรียกว่าแบบแรกที่ผมถืออยู่ในมือนี่ดูชัดๆดูชัดๆ KAÏ Cleanser แบบ warm ที่แปลว่าอุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้นะฮะใช้แล้วมันจะอุ่นๆใช้ตอนที่ท่านเหนื่อยอยากจะผ่อนคลายเอาพูดง่ายๆว่าเหมือนแช่น้ำอุ่นนั่นแหละและกลิ่นก็จะหอมนุ่มลึกออกแบบ woody woody นะครับ ที่ตรงนั้นเนี่ย มันใช้แค่สบู่ไม่พอนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่า เฉพาะทางเลยนะเฉพาะทางเลยอันนี้แบบ warm อันนี้แบบ cool นะฮะ cool ที่แปลว่าเย็นเอาดูซะ cool นะฮะถามว่า cool ใช้ตอนไหนก็ใช้ตอนที่แบบอยากให้มันสดชื่นใช้ตอนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหแม่เหงื่อแตกร้อนว่ะนะก็เลือกใช้ได้สองอย่าง ใครอยากจะผ่อนคลายก็ใช้แบบ warm เหมือนแช่น้ำอุ่นใครร้อนๆอยู่นะฮะก็ใช้แบบ cool เพื่อให้มันสดชื่นและที่สำคัญนะฮะเวลาเรา talk มาเนี่ยเราใช้สบู่เนี่ยโอ้โหเฮ้ยบางทีเนี่ย มันแสบนะครับมันแสบแล้วมันอยู่ไม่สุขสบู่นะครับบางทีมันไอจุดซ่อนเร้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นมิตรกับจุดซ่อนเร้นเหมือนกันเพราะฉะนั้น KAÏ Cleanser เนี่ยนะครับ KAÏ Cleanser เนี่ยเขาทำมาให้ใช้ตรงจุดนั้นโดยเฉพาะเลยผมฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะมีโปรโมชั่นพิเศษผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยใครอยากจะสั่งซื้อเนี่ย ตามลิงก์นั้นไปได้เลยนะอ่ะง่ายๆขั้นแรกนะฮะใช้ KAÏ Grooming โกนขนน้องชายเสร็จเรียบร้อยตกแต่งให้มันเข้ารูปเข้ารอยไม่หมักหมมไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคแล้วก็ใช้ KAÏ Cleansing เนี่ย ทำความสะอาด นะฮะทำความสะอาด ไข่ของเรานะฮะไข่ของเราก็จะเป็นไข่ที่สะอาดและเป็นไข่ที่มีความสุขและขอโทษนะราคาย่อมเยามากเอาง่ายๆขวดนึงเนี่ย ใบแดง2ใบมีทอนขอโทษ <laughs> ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ The Gunners ทุกหมู่เหล่าล่วงหน้าได้เลยนะฮะอาร์เซนอลกำลังจะได้นักเตะที่อาจจะใช้คำว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย เพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกูรูลูกหนังนักวิจารณ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็บอกว่าสิ่งที่อาร์เซนอลขาดหายไปเนี่ยทำให้พวกเขาได้เป็นแค่รองแชมป์มา3ฤดูกาลติดต่อกันเนี่ยคือศูนย์หน้าระดับตีนพระกาฬที่สามารถถล่มประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำซึ่งถ้าเราดูจาก สถิตินะครับการถล่มตะข่ายของวิกตอร์เยเคเลสเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะฮะมันก็น่าจะ มั่นใจได้ในระดับหนึ่งมันน่าจะช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยมีเกมรุกที่ น่ากลัวมากยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีคนรับผิดชอบในการถล่มตะข่ายแบบเป็นตัวเป็นตนไม่ต้องให้หน้ากึ่งปีกยิงไม่ต้องให้หน้าต่ำยิงนะฮะไม่ต้องให้ปีกซ้ายปีกขวาหรือกองหลังขึ้นมาทำประตูกองหน้าเนี่ย นะครับบทบาทโดยตรงเลยคือยังไงก็ได้ขอให้คุณทำประตูได้ก็พอนะครับซึ่งดูจากสถิติอย่างที่ผมบอกก็มีโอกาสสูงที่ อาร์เซนอลจะได้ศูนย์หน้าที่สามารถทำประตู การันตีต่อฤดูกาลหนึ่งเนี่ยน่าจะมีสัก15ประตูนะครับเป็นอย่างต่ำๆซึ่ง นั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลเนี่ยปราศจากมานานเอาง่ายๆนับตั้งแต่ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง ย้ายออกไปนะครับอาร์เซนอลก็จะไม่มีศูนย์หน้าที่ ยิงประตูได้แบบถล่มทลายอยู่ในทีมเลยก็มักจะใช้เอา ผู้เล่นกองกลางมาเป็นกองหน้าเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างไคฮาแวสหรืออย่างมิเกลเมริโนถามว่าเล่นหน้าได้ไหมมันก็พอก้อมแกล้มแต่ถ้าจะดีกว่าคือใช้ศูนย์หน้าตัวเป้าขนานแท้เป็นกองหน้าอาชีพโดยธรรมชาติไปเลยดีกว่า ส่วนปีศาจแดงนะฮะ <laughs> นี่ก็ต้องใช้คำว่าว่าวแดกอีกแล้วครับท่าน หลังจากที่ว่าวแดกเลียมดีแลบไปหนึ่งคนนะครับตอนนั้นแหมอยากจะได้เหมือนกันผมก็เล็งๆไว้ดูแล้วน่าจะเป็นหัวหอกที่มีอนาคตไกลนะฮะเป็นดาวรุ่งมุ่งทีมชาติอังกฤษเลยปรากฏว่าเลียมดีแลบเขาก็ เลือกไปอยู่กับเชลซีเพราะว่าอยากไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ล่าสุดก็วิกตอร์เยเคเลสนะครับเขาก็ ยักไหล่ใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าโอ้โหไปอยู่แล้วมันไม่ได้ลุ้นแชมป์โอกาส ประสบความสำเร็จเนี่ยน้อย สู้ไปอยู่กับอาร์เซนอลไม่ได้นะฮะนอกจากจะได้เล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปได้โชว์ฟอร์มบนเวทียุโรปแล้วเนี่ย มันเป็นการทำให้อาร์เซนอลเนี่ย แข็งแกร่ง แล้วก็มีความฉกาจฉกรรจ์มากยิ่งขึ้น ก็มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากยิ่งขึ้น ถ้ามีเยอเคเรสแล้วยังไม่ได้แชมป์อีก ยังไม่ได้ลุ้น ยังไม่ได้แบบใกล้เคียงอีกนะฮะ ผมว่ามิเกลอาร์เตต้าก็คงจะลำบากแล้วล่ะ ส่วนแมนยูตอนนี้ก็ นะเป้าหมายต่อไปล่าสุดนะครับ มีข่าวกับใครไม่มีไปมีกับนายแบบนะนายแบบเป็นพวกแบบจอมแฟชั่นที่เตะบอลได้นิดหน่อย อย่าง โดมินิกคาเวิร์ดลูวินหรือที่เพื่อนๆเขาเรียกว่าดอมนะฮะถูกลอยแพจากเอเวอร์ตันเขาไม่ต่อสัญญา แมนยูก็อยากจะไปเอาทั้งที่ก็เห็นกันอยู่ว่านะฮะมีปัญหาเรื่องบาดเจ็บเรื้อรังฤดูกาลหนึ่งเนี่ยได้ลงเล่นแบบกระจุ๋มกระจิ๋มนะฮะที่สำคัญไอโดมินิกคาเวิร์ดลูวิน2ฤดูกาลที่ผ่านมา ขอโทษนะครับ ยิงประตูได้น้อยกว่า <laughs> ลัสมุสฮอยลุนอีกต่างหากแล้วรู้เรื่องหรือยังฮอยลุนล่าสุดโดนเจ้านายอ่ะ รูเบนอโมริมเตะออกนะเตะออกจากกลุ่มไลน์ที่อโมริมเขาสร้างขึ้นมาให้กับตัวเองแล้วก็ลูกทีมออกมาพูดคุยกันแล้วนะฮะอันนี้เขาลือกันแถวโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะสาเหตุก็คือหลังจากที่ อาร์เซนอลกำลังจะได้วิกตอร์เยอเคเลสมาเป็นหัวหอกคนใหม่ ไอ้ลาสมุสฮอยลุนเนี่ยทะลึ่งไปพิมพ์นะฮะในกลุ่มไลน์นะฮะแล้วก็ไปแท็ก รูเบนอโมริมแล้วก็พิมพ์บอกว่า อย่ากังวลไปเลยครับเจ้านาย อย่างน้อยคุณก็ยังมีผม <laughs>